Universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini Ninja นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน part mission ที่ <laughs> 11 แล้วนะครับ โอเค 11 แล้วนะ เย้ไม่น่าเชื่อว่าผมจะ ถ่ายคลิป ได้เยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยมัน สัตว์ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยจาก part ที่ 10 ที่เราไปจัดการบอสเรียบร้อยนะครับต่อขาซะยาวเลยทีเดียว โอเค เราจะไปต่อครับ ประตูไหนวะ โอเค ทางนี้สินะ ไปต่อ ไป โอเคเรายาเราก็เหลืออยู่6ขวดนะครับ ไม่เป็นไรยังอยู่รอดอยู่ ไปต่อไปต่อไปต่อ ทางแยกเว้ย อ๋อทางไหนก็ได้ว่าแต่ ต้องไปทางเดียวกัน โอเค มีอะไรเราเก็บแม่งหมดอะ ไปครับ ระเบิดเก็บระเบิดกัน
Oh, careful. I'm making bombs, and it is delicate work, as you might be able to understand.
มีระเบิดด้วยเหรอเนี่ย
One problem.
ค่อยๆไปอ่ะ
Usually, I make them from the dried stalk of a tiger lily.
เฮ้ย
Very
มีเสือด้วยเหรอเนี่ย ไม่ได้เชื่อเลยครับว่าแถวนี้จะมีเสือด้วย ใช่แบบว่าถ้าไม่ผิดน่าจะมีเสือนะ ตามที่เขาบอก ได้ข้างบนมีอะไรวะ เจอ checkpoint เว้ย ต้อง checkpoint ก่อนเลยอันดับแรก ก็ไหมครับ เป็นไงล่ะเป็นไง โหใช่ไหม เป็นไงล่ะโหใช่ป่ะ ค่อยไป รู้เหรอว่าฉันอยู่ไหน โอเคครับกลับมาแม่เรียกกินข้าวโทษทีครับ จะตามมาทำไมวะ คนยิ่งรีบๆอยู่เข้าใจปะ ยังจะเห็นยัง รีบเตะตาแล้วก็ไปตา ไปครับไปต่อ ไปต่อครับ จะ checkpoint ละ checkpoint เยี่ยม ไปต่อโอเค ผมจะพยายามทำโปรเจกต์นี้ให้จบนะครับ ผมจะไม่ค้างคาอะไรไว้แม่ง โอ้อยู่ไกลๆมึงก็เห็นเนาะ กินวิตาแล้วไปตายซะ ฉบับพี่เบียร์เลยเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรวะอีกละสัตว์ ยิงนักหนาวะไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฮะน่ารำคาญจริงเลยมาได้ไม่มีหยุด หย่อน โอ้ดีมากคุณดับแล้วใช่ไหมครับ มาได้ ไม่หยุดไม่หย่อนจริงเลยรีบไปตายซะครับ ผมว่าเรารีบไปจากนี้ดีกว่าครับรู้สึกว่า ไอ้ตัวนั้นมันจะทำอะไรไปเยอะครับ รีบไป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 ไปไปไป อุ้ยสัตว์แม่งรู้หมด โอ้ยกระตุกหน่อยนึงไปไกลครับ จะรีบไปไหนวะ อุ๊ยสัตว์มึงจะฟันอะไรใครหนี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 แล้วหนีแล้วลอยอ่ะ โอ้รีบไปจากนี้เลยครับ ย้ายหนีหนีหนีสุดชีวิตเอ้ยอะไร อ้าวกระต่ายสันตีนจริง ไป ไปอะไรอ่ะดอกอะไรข้างบนนั้นอ่ะ เฮ้ยสัตว์ โอ้ไม่ขึ้นไปวะ ได้เหตุครับ โอเค มูวี่นะ เฮ้ยมันขังใครไว้คนสุดท้ายอ่ะเฮ้ยเป็นผู้หญิงถือหอกอ๋อ เมื่อกี้มันพูดว่าช่วยด้วยนะครับ อ๋อมันขอความช่วยเหลือเรานะครับก็คือมันรู้จักเราอยู่นะครับก็คือพวกเพื่อนๆเราถูกจับนั่นเอง เฮ้ยสัตว์เกือบไป เฮ้ยไอสัตว์ใครให้ยิงครับใครยิง ลงมา ตัวไหนวะโอ๊ยโอ้มันต้องฆ่าไอตัวใหญ่ๆกัน นี่ไข่มันตัวอยู่ไอตัวสูง ไอตัวที่มันอยู่สูงๆอ่ะต้องฆ่าก่อนอยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยสัตว์ เอาวะ เดี๋ยวแป๊บ มาตัวนี้ค่อย ฟันเร็วดี แป๊บ แป๊บดินี่แหละ มันเป็นไงเป็นไง โอเครู้สึกว่าเราจะรอดแล้วนะครับ โว้วโว้วโว้ว ไอสัตว์ใครยิงวะ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ มา โอเคพวกเจ้ารอดแล้ว <laughs> โอเคเราต้องฆ่าไอ้ธนูก่อนรู้สึกว่ามันจะ ขวางหูขวางตามากเลยครับ ขวางหูขวางตาจะวิ่งไปไหน โอเคเราช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเราอยู่ใน โอ้ข้างบนนี่เอง เดี๋ยวรอสักครู่นะ <laughs> เดี๋ยวข้ากลับมา ขอตี เอาเงินก่อน โหไปอัพ เลือดขึ้นเยอะเลยเลือดขึ้นอย่างเยอะเลย โอเค ข้าจะช่วยเจ้าแล้ว โอเค ได้ตัวใหม่แล้วครับ โอเคบอสต่อไปน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ โอเคไปต่อไปต่อไหนลองเล่นตัวนี้สิครับมันจะเป็นยังไง รู้สึกว่าจะตีแรงขึ้นนะ ของยาวก็งี้แหละ <laughs> ของใหญ่ยาวก็งี้แหละ <laughs> โอเค checkpoint ก่อนที่เราจะเข้าไป โอเคเป็นฮีโร่ต่อไป เฮ้ยทำไมมันมีหมอกอย่างนี้วะ ลองเล่นตัวนี้สิค่อนข้างสนุก อุ้ยสัตว์ อุ้ยเอาอีกเหรอเอาอีก โอ้ยมึงเล่นที่อะไรนักหนาวะ โอ้กู ไม่ไหวละไม่ไหวละกูเริ่มละ เริ่มไม่ไหวละ กูรู้สึกจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ มึงชอบยิงนักเหรอเอาเข้าไปเอาเข้าไป ชอบยิงนักหรือไง แป๊บแป๊บแป๊บ อย่างนี้แหละชอบครับ ไอตัวใหญ่นั้นอย่าเพิ่งมาสิครับ เกือบตายเพราะพวกมึงแล้วครับเกือบตายแล้วเพราะพวกมึงนี่แหละครับ โอเค รู้สึกว่าเราจะมาฆ่าบอสใหญ่นะครับ สงสัยใกล้ถึงแล้วใจเย็นดีครับ ใจเย็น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  เอาไปกิน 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 ตาย โอเคจากนั้นเราก็จากไปครับ เอาละเอาละเอาละ ประเดิมก่อนเลย อุ้ยสัตว์อย่าเล่นงี้ดิ เล่นอย่างงี้ไม่ชอบเลยนะเว้ย โอเคครับไก่หลับไป <laughs> โอ้โอ้ใกล้ถึงแล้วไป รู้สึกว่ามันนี่แล้วจะหนาวแล้วเนี่ย เฮ้ยบอสต่อไปเป็นบอสน้ำแข็งเลยไม่อยากจะเชื่อเลย เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเยี่ยมเข้าไป เช็คพออีกแล้วครับ ไปต่อหนาวหนาวเนี่ยฮีโร่หนาวเข้าใจปะเข้าใจปะตอนนี้ฮีโร่หนาวนะเฮ้ย ลิง ตอนนี้ถูกปะเนี่ย เฮ้ยสัตว์ เฮ้ย แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ มันมีทางขึ้นอยู่นี่วะขึ้นไปเลย ต้องขึ้นไปตีไอ้ตัวข้างบนก่อนเพื่อให้ไม่ให้มันเกิดอีก อุ้ยสัตว์อย่ามาเล่นตอนนี้ดิ เออ เอาใครแต่งเลย อุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ย อุ้ยสัตว์ ให้ตายเหอะ อย่ามาแบบไม่ได้รู้ตัวสิครับ เอาละเอาละ มา เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปแล้วก็ไปตายซะ ไม่ต้องเกิดมาอีก มาใครเอาทีนี้มา เลยครับใครจะเอาครับ เป็นลิงมาจากไหนวะ มา สุดกระตุกจังวะ มามึงจะเอาไงก็มาครับ อุ้ยสัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะ ขอกินยาก่อนครับ รู้สึกว่าจะ ไดโรมากรอย เบ็ดคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ ในสุดก็รอด เกือบจะตายแล้ว ไอสัตว์เอ้ยโอเคไปต่อ ก่อนนะเดี๋ยวกัน ไม่รู้สึกว่ามันหนาวๆอย่างนี้ฮิโร่หนาวนะเข้าใจปะ ว้าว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  ใจเย็น ตัวยักษ์นี่ต้องฆ่าหลายทีฮะอี วิสัตว์ ไม่ได้แดกครับอย่าเพิ่งแดกสิครับเฮ้ยสัตว์แม่งเล่นงี้เหรอ ไม่ต้องหาว อุ้ยสัตว์มึงอย่าเล่นอย่างนี้ดิครับ ใครให้เล่นอย่างนี้ครับ โอ้มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อี บอกอีกครั้งว่าห้ามเล่นอย่างนี้เอ๊ะ แหมพอดีเลย พอดีเหมาะเจาะจริงเลยเนี่ย ประตูประตูประตู รู้สึกว่าด่านนี้จะไกลมากเลยครับ ผมก็จะเล่นให้ดูเหมือนเดิมอะนะ เอ้ย โอเคไปต่อไปต่อ อยู่ใกล้ๆไม่ไกลนี่แหละครับ อ้าวอะไรเนี่ย อะไรครับอะไรครับ อ๋อแม่งต้องปีน อะไรวะแม่งต้องปีนทางไหนเนี่ยตกลงแม่งต้องปีนทางไหน เดี๋ยวก่อนนะครับ อ๋อทางนี้ส้นตีน โอเคไปทางนี้แหละถูกละ ไป ว้าว checkpoint อีกแล้วทำไมมี checkpoint บ่อยจังวะ โอเคทำไมมันอยู่ในถ้ำวะเนี่ย นี่ผมไม่รู้นะเนี่ยผมวิ่งตามทางเดียวเลยเนี่ย โอเคไปทางไหนก็ออกไปเหมือนกันนี่นะ เดี๋ยวกัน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 หลับไปหลับไป เอาไงรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นเจอผีนะเนี่ย แต่ก็เท่านั้นแหละนะ <laughs> แต่ก็เท่านั้นแหละ มาเลยครับมาเลยครับจะเป็นผียังไงก็ไม่กลัวครับผม เห็นไหมเฮ้ยอะไรเนี่ย แต่ก็ต้องสยบเหมือนเดิมต้องสยบเหมือนเดิมสยบแทบเท้าดูเนี่ยใช่ปะ ใช่ปะโอเคทางนี้เปล่าวะ อุ๊ยไม่ใช่เว้ย รู้สึกว่าจะเป็นทางนี้นะ ไปไป เย็ดปรบมือปรบมือ 5จบแล้ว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  โว้วด่านต่อไปเป็นบอสซะด้วยสิ โอเคผมก็เล่นผ่านมาแล้วนะครับ <laughs> mission ที่11แล้วนะครับผ่านมาแล้วอุ๊หนาวฮีโร่อย่าหนาวสิ โอเคสำหรับ mission ที่12นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ mission หน้าครับผม goodbye แล้วเจอกันครับส่วนฮีโร่จะหนาวเนี่ย <laughs> บ๊ายบายครับ